เริ่มการบันทึกวิดีโอฉุกเฉิน
Wide Dynamic Range นะครับผมตอนนี้เปิดอยู่ กล้องหลังอย่างเดียวนะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังดูได้แบบนี้เลยนะครับผม ช่างเนี่ยเขาเดินแบบจริงจังไปเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มิมองใกล้จะปีใหม่กันแล้วหลายคนน่าจะมีplan เดินทางกลับบ้าน หรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน ส่วนใหญ่เราก็จะเดินทางด้วยรถกันใช่ไหมเพิ่งเปิดตัวมาล่าสุดเลยเทสลาโอ้โหมาพร้อมกล้องรอบคัน แต่อย่างเราเนี่ยใช้อีแกอยู่ไม่มีกล้องรอบคันแบบเขาก็นี่เปิดตัวมาล่าสุดเรียบร้อย ไม่มีปัญหา iSuper Camera โฟร์ เค Ultra เอช ดี เลย เดี๋ยวนี้กล้องหน้ารถความละเอียดนี่ไป โฟร์ เค กันแล้วนะ โคตรโหดเลยใช่ไหมมาดูรูปร่างหน้าตาน้องเขาหน่อยดีกว่า นี่ อันนี้เราก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมใช้งานง่ายมาก ก็เพราะว่าเขาเนี่ยมีหน้าจอสามารถควบคุมจากตัวกล้องได้เลยนะ หรือใครจะเชื่อมต่อจากมือถือก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้มันแปะไปได้เลย แค่อย่าแปะเอียงอย่างนี้ก็พอนะครับผมก็สามารถเงยหรือว่าเสยตัวกล้องได้เลยนะครับผมแล้วก็ด้านบนมีแจ็ค สามจุดห้า ด้วยเสียบฟังเพลงได้ไม่ใช่ ตัวนี้ก็จะสามารถต่อกล้องหลังได้นะครับผมใช้ได้ทั้งรถกระบะรถตู้ปิกอัพรถพ่วงไม่ได้นะอ่ะดูข้างๆกันหน่อยดีกว่า เขาก็จะมีปุ่มเนี่ยสามารถควบคุมจากเจ้า Dash Cam ได้เลยนะ แล้วก็ข้างๆปุ่มเนี่ยก็จะเป็น Heat Sink นี่อัด โฟร์ เค ก็ไม่มีปัญหานะครับผม แล้วก็ตัวนี้มีไมค์มีลำโพงพร้อมสามารถฟังเหตุการณ์ได้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูลำโพงของเขานะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนด้วย นี่แปลกตาไปหรือเปล่าก็ตัวชาร์จของเขาเนี่ยเป็นแบบ Type C แล้วนะ ปกติกล้องรุ่นเก่าๆเนี่ยก็จะเป็น Micro ยู เอส บี ใช่ไหม เห็นแต่ตัวน้องมาดูสเปค แล้วก็ฟังก์ชันที่เขาไฮไลท์มาข้างกล่องกันหน่อยดีกว่า ดับเบิลยู ดี อาร์ Wide Dynamic Range ทรี inch เอช ดี ไอ พี เอส Panel Wi-Fi Connection แล้วก็ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ Night Vision Emergency Locking หนึ่งร้อยห้าสิบ Ultra Wide เอฟ โอ วี อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสเปคที่เขาไฮไลท์มาข้างกล่องนะ แต่ที่เขาทำได้เนี่ยยังมีอีกเพียบเลยอย่างเช่น เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็ใช้ Super Capacitor ก็จะมีความทนกว่าทั่วไปนะ ใช้ได้ตั้งแต่อุณหภูมิลบสิบถึงหกสิบ องศาเลย มาเชื่อมต่อผ่านแอป แล้วก็ใช้งานกับมือถือกันหน่อยดีกว่าครับผมไปโอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ดาวน์โหลดแอป RoadCam มาได้เลยนะทาง iOS แล้วก็ Android ใช้งานเสียบสายตัว ยู เอส บี Type C ด้านบนเนี่ย มันจะเป็นที่เอาไว้ให้เสียบกล้องหลังนะครับผมอ่ะแล้วก็ด้านขวาจะมีปุ่มโอเค M แล้วก็ล็อก ถ้าเกิดว่ากดตรงนี้ไม่ได้นะ จะต้องกดตรงนี้ด้านขวา นี่กดง่ายมาก แล้วก็แสดงเวลานะ แต่ของเราเนี่ยยังไม่ได้sync กับมือถือใช่ไหมแล้วก็ตัวสัญลักษณ์ Wi-Fi เนี่ยเรายังไม่ได้เชื่อมต่อใช่ไหมส่วนด้านซ้ายจะมีที่ใส่ตัว micro เอส ดี card เออตัวเนี้ยสามารถรองรับได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลย ส่วนที่เราใช้เนี่ยจะเป็น หกสิบสี่ กิกเท่านั้นนะ ก็เพียงพออยู่แล้วก็เพราะว่าเราเนี่ยจะใช้แค่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ พี นั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้มันจะมีทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยไฟล์เนี่ยมันก็เลยคูณ สอง แต่ก็ไม่เป็นไรเขาจะวนทับให้อัตโนมัติไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของด้านซ้ายเนี่ยเป็นการกดแบบว่าดูกล้องหลังด้วย หรือว่าโชว์มอนิเตอร์สองกล้องอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็จะเป็นการเข้าเมนู แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเปิดปิดไมโครโฟนนะ ตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าใครใส่ memory card ไปแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้น record อย่างนี้ใช่ไหมให้กดโอเคนะเพื่อทำการหยุด record แล้วก็กดตรงนี้ ตรงสามขีดเนี่ยเพื่อทำการเข้าเมนูหลักนั่นเอง ตัวจอเนี่ยค่อนข้างสว่างเลยอ่าเราเลื่อนลงมานะครับผมเออพวกเนี้ยก็สามารถมาเซตจากในตัวกล้องง่ายๆได้เลยนะนี่เลื่อนลงมาความละเอียดก็กดโอเคอันนี้เป็น สี่ เค เลย หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยจะเป็นในส่วนของกล้องหลัง เราก็เอาเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือจะเป็น สอง เค ก็ได้อ่ะ สอง เค แล้วกันแล้วก็กดโอเคอันที่สองเนี่ยก็เป็นการบันทึกวนทับแต่ละคลิปนะของเราเนี่ยก็แค่หนึ่งนาทีแล้วแต่เลยอยากใช้ห้านาทีไม่ต้องเปิดหลายอันก็ได้เหมือนกัน Wide Dynamic Range ดูได้ทั้งตอนกลางคืนแล้วก็ตอนกลางวันนะมากดเปิดกันหน่อยแล้วก็นี้การชดเชยแสงปกติถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะได้แบบว่าภาพสว่างๆก็บวกไปก็ได้หรือว่ามืดๆเนี่ยก็ลบไปก็ได้ของเราเนี่ยศูนย์ศูนย์เนาะตั้งค่าได้เยอะมากบันทึกเสียงเปิด แล้วการแสดงวันที่อันนี้เดี๋ยวเราให้มัน sync กับในมือถือนะความไวต่อการชนต่ำปานกลางเอาปานกลางแล้วกันถ้าเกิดว่ามันมีการสั่นสะเทือนเนี่ยเขาก็จะบันทึกแบบว่าวิดีโอแยกออกมาให้นั่นเองการบันทึกขณะจอดรถอันนี้เปิดปิดได้นะผมแต่ว่าจะต้องใช้อุปกรณ์เสริมนะในตัวนี้เลยก็จะต้องให้ช่างเซียนๆจัดการให้นิดนึงนะครับผมแล้วก็ลองดูรถเราก่อนก็ได้ว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่าอันนี้เป็นในส่วนของเมนูแรกนะก็ไปเมนูที่สองตรงนี้เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อผ่านมือถือกันหน่อยดีกว่าก็เป็น record อยู่ให้กดโอเคก่อนด้านขวานะครับผมแล้วก็มากดตรงนี้สามขีด แล้วก็ไปเมนูที่สองกดสามขีดอีกทีนึงการตั้งค่า Wi-Fi อ่ะเลื่อนลงมาทีนึงแล้วกดโอเคชวบนี่ต้องโหลดแอป RoadCam ก่อนนะครับผมของเราเนี่ยโหลดมาเรียบร้อยอยู่แล้วอันนี้เป็นชื่อ Wi-Fi นะ iSuper Dash Cam Pro แล้วก็รหัสผ่านเนี่ยหนึ่งถึงแปดให้เรากดเปิด Hotspot ก่อนนะแล้วก็ลองมาดู Wi-Fi สิสังเกตจากตัว Dash Cam ก็ได้นะมันจะไม่มีสัญลักษณ์ปิดหรือว่ากากบาทสำหรับตัว Wi-Fi เรียบร้อยแล้วก็ในมือถือเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะสำหรับ iSuper Dash Cam Pro แล้วก็ใส่รหัสได้เลยนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยทำครั้งแรกก็ให้กดมาที่หน้าจอหลักก่อนนะนี่ขึ้นสีเขียวเชื่อมต่อเรียบร้อยเพราะตอนแรกเราเปิดมาก็ยังหาไม่เจอนะให้เรากลับมาหน้าจอหลักคือให้มันทำการบันทึกไปก่อนเนี่ยหลังจากกดที่ Wi-Fi แล้วก็เปิด Hotspot ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอเคเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปที่ตัวแอปของเรา RoadCam นี่แล้วก็มาที่ Add Recorder นะก็จะขึ้นมาเรียบร้อยใช้งานได้เลยนะผมถ้าเกิดว่าใครจะมาตั้งค่าผ่านแอปเปิดปิดดูรูปแล้วก็ดูวิดีโอเนี่ยก็คือไม่จำเป็นจะต้องเอาตัว Memory ออกไปใส่คอมพิวเตอร์แล้วนะเดี๋ยวเรามาถ่ายจากตัว Dashcam แล้วก็ไปดูในตัวมือถือให้ดูกันหน่อยดีกว่าก็มากดที่ Photo ได้เลยอ่าแล้วก็กดเข้าไปดูที่เราเพิ่งถ่ายเมื่อกี้นะ preview วิดีโอได้เลยนะจะอยู่ด้านซ้ายตรงนี้หรือว่าจะกดค้างเนี่ยแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะใช้งานง่ายมากๆแค่นี้เองมันก็กำลังดาวน์โหลดอยู่นะเดี๋ยวเรามาแบบว่าสว่างๆกันหน่อยเมื่อกี้มันมืดใช่ไหม โอเคอันนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยตะกี้เราไปบันทึกมาแล้วใช่ไหมมาดูกันหน่อยดีกว่าหรือว่าจะดูผ่านแอปก็ได้เลยนะอันนี้จะเป็น footage สอง เค เลยสีสันก็สวยสดแล้วก็คมชัดเลยไม่ธรรมดาตัวนี้เดี๋ยวเราไปใช้งานจริงให้ดูกันก่อนอันนี้จะเป็น footage ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดไปใช่ไหมมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับผมกดย้อนกลับไปก่อนถ้าเกิดว่าใครอยากจะตั้งค่าเนี่ยก็ด้านขวาบนนะรูปฟันเฟืองกดเข้าไปตั้งค่าได้เลยเดี๋ยวต้อง stop recording ก่อนตั้งค่าได้ทั้งในตัวของกล้องเองก็ได้หรือว่าจะตั้งจากในมือถือก็ได้อันนี้เราเชื่อมต่อมาแล้วก็มาตั้งในมือถือดีกว่าง่ายดี Wi-Fi name password อันนี้ก็สองอันบนเนี่ยเปลี่ยนได้นะ Microphone Date Stamp Preview Automatic Video อ่ะเปิดหมดเลย Cycle Record อันนี้ก็หนึ่ หนึ่ง สาม ห้า นาทีเนี่ยตั้งเองได้ หนึ่ง นาที แล้วก็มี exposure ศูนย์ ศูนย์ โอ้โหตั้งได้เยอะกว่าในตัวกล้อง แล้วก็มา format memory card หรือว่า restore factory ก็ได้ในส่วนของตัวกล้องนะอ่ะมาดูตอนที่เราติดตั้งกันหน่อยดีกว่านี่เราก็ไปให้ช่างเขาติดนั่นเองนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ไปตอนติดตั้งก็ง่ายมากๆเลยนะ เขาจะมีแผ่นฟิล์มมาให้ก็กันไม่ให้กระจกรถยนต์หรือว่าฟิล์มติดรถยนต์เนี่ยเป็นรอยเนาะแล้วก็แปะตัวกล้องวงจรปิดไปได้เลยนะครับผมใครไม่อยากเดินสายไฟเนี่ยก็ร้อยระยงระยางแบบคลิปก่อนๆของเราได้เลยนะ ส่วนตัวนี้เราก็ให้ช่างเนี่ยเขาเดินแบบจริงจังไปเลย แค่ติดไมค์ อี บี แอล ซ้ายขวาก็พอแล้วนะครับผมเพราะว่าขึ้นลงเนี่ยมันสามารถปรับจากตัวกล้องได้เนาะนี่เป็นไงตอนร้อยสายไฟเอาเรื่องเลยตรงนี้ ถ้าเกิดว่าใครจะทำเองก็ได้นะเขาจะมีตัวที่งัดสำหรับโครงรถมาให้ของเราก็จะเป็นร้านทั่วไป สามร้อย บาท แต่ของเราเนี่ยไม่ได้ติด parking surveillance นะครับผมเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันไม่ได้มีช่องให้เสียบนะ อันนี้ให้ช่างเขาดูมาแม่น่าเสียดายมากโอเค ก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับผม
ถ้าเกิดว่าอยากจะดูกล้องหลังไปด้วยนะปุ่มบนใช่ไหมก็สามารถทำการกด อันนี้จะเป็นกล้องหลังอย่างเดียวนะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังดูได้แบบนี้เลยนะครับผมหรือว่าจะดูแค่กล้องหน้าก็ง่ายๆเนาะอันนี้เปิดเสียงปิดเสียงก็กดด้านล่าง ถ้าเห็น footage ข้างบนมันสีเขียวๆหรือฟ้าๆเนี่ยเพราะว่านี่ตัวฟิล์มของเราด้านบนมันเป็นที่กรองแสงนะ มันก็เลยอาจจะเขียวด้านบนขึ้นนิดนึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดู footage กัน
Wide Dynamic Range นะครับผมตอนนี้เปิดอยู่ เห็นรถไฟผ่านเป็นอย่างนี้เลย โคตรกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะ
เริ่มการบันทึกวิดีโอฉุกเฉิน
เดี๋ยวไปออกสู่โลกกว้างกันหน่อย <laughs> เดี๋ยวก็มาดูสเปคของตัวกล้องนะ จะเป็น เอฟ หนึ่งจุดแปด ใช่ไหม ก็จะให้ภาพที่คมชัดแล้วก็เก็บแสงได้ค่อนข้างดี เฮ้ย อ๋อ นึกว่านกมันกลิ้งใบไม้ โอเคเห็นนะ อุปกรณ์ก่อสร้างอะไรเนี่ย ไปพระรามสองไม่ต้องกลัว ไม่ต้องใส่หมวกขับรถแล้วนะครับผม นี่มีกล้องหน้ากล้องหลัง อันนี้แสงเยอะใช่ไหม มันก็มี flare นิดนึงนะ แต่ก็ไม่มีปัญหาเลย เขามี wide dynamic range ดูได้ทั้งความสว่างเยอะ แล้วก็มืดมากๆก็ดูได้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของตัวเซนเซอร์เนี่ย เขาจะใช้เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามสามห้า นะ ไม่ธรรมดาเลย เป็นไง เสียงเข้ามาถึงนี่เลยเก็บดีจริงๆอ่ะมาดูในส่วนของตัวกล้องหลังกันหน่อยดีกว่านะครับผมก็จะใช้เป็น Galaxy Core นะ จี ซี สองศูนย์ห้าสาม นั่นเอง ติดตั้งกันง่ายมากๆ ก็มีตัวกาว สาม เอ็ม มาให้แปะแผ่นฟิล์มที่เขาให้มาแค่นั้นเองก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีแสงแล้วนะ แต่ก็ยังดูได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมเวลา สี่โมงสี่สิบหกนาทีเฮ้ยเลขสวยเนี่ยค่อนข้างคมชัดแล้วก็สีสันสดเลยนะนี่มาในที่มืดๆกันบ้าง
นี่พนักงานโบกรถหน้าตาคุ้นๆ <laughs> ตอนกลางคืนเนี่ยก็ดูได้มองเห็นป้ายทะเบียนคันหน้านะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มืดมากจนเกินไปนะ ก็ปกติอยู่แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีแสงเลยเนี่ยมันก็จะมีวุ้นๆหรือว่ามัวๆบ้างเนาะแต่ตัวนี้ถือว่าทำมาได้ดีเลยนะครับผม
เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ iSuper Dash Cam Pro ชัดถึง สี่ เค เลยไม่ธรรมดาเลยตัวนี้ ในส่วนของราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะจาก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้จะเป็นกล้องหน้าบวกกล้องหลัง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกล้องหน้าเฉยๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองพั สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง เป็นไงราคาดีเลยนะครับผมก็แนะนำให้ซื้อกล้องหน้าคู่กับกล้องหลังนะ ก็บวกเงินไม่กี่ร้อยเองนะครับตัวกล้องเนี่ยค่อนข้างคมชัดเลย คุ้มแน่นอนก็ตัวนี้จะใช้ supercapacitor นะครับผมจะทนกว่ากล้องทั่วไปยืดระยะเวลาการใช้งานจอดตากแดดได้ไม่มีปัญหา ตัวไมค์กับลำโพงของกล้องก็โคตรดีเลยนะดีกว่ากล้องโปรที่เราอัดอยู่นี่
ชอบสุดก็ตรงนี้เลยเมื่อซื้อกล้องติดรถยนต์ iSuper Dash Cam Pro เนี่ยพิเศษสุดๆกับบริการ Exclusive ที่ iSuper จับมือกับ iMuki Auto เขาก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการติดตั้งกล้องติดรถยนต์แล้วก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยเลยนะ ตรงนี้เขาก็ให้บริการแล้วก็คำแนะนำด้วยไปติดให้ถึงหน้าบ้านเลยรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวไว้ใน description
โอเค ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย